ใหญ่อยู่นะปราสาทเพิ่งจะมาแบบปราสาทอะไรอย่างเงี้ยของญี่ปุ่นครั้งแรกเหมือนกัน ไม่เคยมา
ไป
ยังเดินไปซื้อน้ำแป๊บเดียว <laughs> ก็จะกินหมดแล้ว <laughs> ถ่ายไม่ทัน
หมดมาครึ่งเรือ
ทำไมกุยโกะแมนถึงไม่มีไฟอยู่คนเดียว หรือว่ายังไม่ถึงเวลาเปิดหรือเปล่า
โทรศัพท์ดัง
เพิ่งจะกี่โมงอ่ะ5 โมงปะ นี่ค่ะ
ไอ้บูม
บรรยากาศ
ฮัลโหลครับ
ตอนเย็นๆนี่คนเยอะมากเลยอ่ะเมื่อเราสั่งมาแบบว่าเต็มโต๊ะ
เฮ้ย ของ
ดู
ของเองเนี่ยถ้วยเล็กมีแค่2 ชิ้น
อันนี้คือเต็มโต๊ะจริงๆนะ
เต็มโต๊ะแล้วอย่างอื่นลงไม่มีที่ลงแล้ว
<laughs> โต๊ะคือ ไม่สามารถจะสั่งอะไรได้อีกแล้ว มาทางนี้ Osaka Castle สวัสดีเช้าวันสุดท้ายที่ Osaka นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปเที่ยวปราสาท Osaka กัน แล้วก็ไปนัมบะนะ ไปช้อปปิ้ง แล้วก็ไปถ่ายรูปกับ แมนกุโกะแมน หนึ่งสถานีแล้วก็ลงเลย
ฮะ ก็สถานีที่สองไง
สถานีเดียวเอง หนึ่งสถานีแล้วก็ลง เรามาอันนี้คือแบบมีป้ายบอกตลอดทางเลยนะ ไม่หลงแน่นอน โหเย็นมากเลยรู้ว่าตอนนี้อากาศเท่าไหร่8 องศา วันนี้แบบดูฟ้ามันไม่ค่อยสว่างเลยอ่ะ มันเหมือนฝนจะตกอีกอะ มืดครึ้มไม่มีแดดเลย ใหญ่อยู่นะปราสาทเพิ่งจะมาแบบปราสาทอะไรอย่างเงี้ยของญี่ปุ่นครั้งแรกเหมือนกัน ไม่เคยมา
เอาเล็กเอาใหญ่เลือกได้หมดนะ
เดี๋ยวกินทาโกยากิร้านนี้เรา
พันหนึ่งเยอะไปไหม
เห็นคนต่อคิวกันเยอะเนอะ
พันหนึ่งเยอะไปไหม10
ฮะ
กว่าลูก
ไม่เอาเอาเล็กๆ6 ลูกก็พอแล้ว
500
เขากินแค่2ตัวเองกิน 4พอไหม
โอเค ได้
เอามา เลือก
Eat now ไอ้ทู
กด
เรา eat now
ก่อนเหรอเอาใส่ตังก่อน
เห็นได้เหรอ
ใส่ตังเลย
โอเค Eat now
เย่ไปต่อฮะ
Eat now
ดูเขาทำก่อน
ร้านนี้
ตอนนี้ก็อยู่ที่ Dotonbori แล้วนะคะ ก็มาถึงต้องมากินไอ้นี่ก่อนเลยทาโกยากิ เพราะว่าลุงโย่งหิว แล้ว
Eat now. <laughs>
ก่อนที่แบบว่าเดี๋ยวจะต้องแบบไปช็อปแล้ว เพราะว่าจะหมดเวลาพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปฮอกไกโดต่อ ยังเดินไปซื้อน้ำแป๊บเดียว <laughs> ก็จะกินหมดแล้ว <laughs> ถ่ายไม่ทัน
หมดมาครึ่งเรือ
เหมือนแบบว่าเหมือนจะไม่ค่อยหิวเลยนะเนี่ยฮะ กินทั้งอันนะมั้ย ปากจะร้อนไหมเนี่ย แป้งมันกรอบเลยอะข้างนอกอะ เพราะว่าเขาแบบหมุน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 อยู่นั่นเนาะก่อนจะแบบเอาขึ้นอะ อร่อยนะ ว่ามาเดี๋ยวให้ดูเป็นบรรยากาศไปนะว่าแบบมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบว่า ช้อปปิ้งมันจะมีแบบ เป็นทางเนี้ยฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นแล้วก็ของกินก็จะอยู่แบบว่าถนนใหญ่นะ นี่ ทำไมกุยโกะแม่ถึงไม่มีไฟอยู่คนเดียว หรือว่ายังไม่ถึงเวลาเปิดหรือเปล่า
โทรศัพท์ดัง
เพิ่งจะกี่โมงอ่ะ5 โมงปะ นี่ค่ะ
ใครบูม
บรรยากาศ
ฮัลโหลครับ
ตอนเย็นๆนี่คนเยอะมากเลยอ่ะ
ครับ อืม
ฟ้ายังคงมืดครึ้มเหมือนฝนจะแบบถล่มเลย
แล้วก็
วิวนี้ดี ป้ายกุยโกะ เปิดไฟแล้วนี่ เดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกัน
ไป
ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ คือหายไปแบบซื้อรองเท้าให้ลุงโย่งเดินตามหารองเท้า ก็ได้มาคู่หนึ่งนะ เดี๋ยวไปเดินดูในซอยของกินบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ
หาเข้ามาทะลุมาถึงนี่
อ้าวนี่เขาขาย อ๋อ นี่มันเป็นอาหารทะเลเหรอ เออ ดูดิ
ให้ทะลุมาถึงนี่
ซูชิอะไรก็ไม่รู้ คนเยอะจัง อะไรอ่ะ
ไอ้ไม้เสียบเสียบ
ไม้ย่างเนื้อ
ตอนเย็นขายมากกว่ากลางวัน อ๋อมันมีร้านค้ามีเข้าเห็นไหม
อ๋อดูดิเห็นปะ ดูดิ นู่นอ่ะ
นี่ยากิโซบะเอ่ย ใช่ไหม ไปยืนรอ standby ร้านนั้นก็ได้นี่
ราเมงที่วันนั้น เราดูราเมงที่วันนั้นที่เราที่หน้าสถานีอะ ราเมงเนี่ย
เจ้านี้เหรอ
คน เต็มเออ
เจ้านี้เปล่า รอสิครับ
ใช่ ไม่เอา
โต๊ะนะครับ โต๊ะหน้า
ไป เฮ้ย เนี่ย ร้านเนี้ย
ร้านไหน
ที่อยากกินอ่ะ
ขายอะไร
เห็นไหม มันปู
มา
ถ้ามันเป็นพวกปิ้งย่างทะเลอะมากินน่าจะแบบไม่อิ่มแน่เลยเรา
ก็มีข้าวนี่ นี่
น่าจะไม่ค่อยเฮ้ย นี่ไงข้าวหน้าปลาไหล
มีข้าวนี่
กินไหม ยังไม่ได้เดินไม่ครบเลย
เอาจริงเหรอเอาไป
เดินก่อนแล้วกัน เดินก่อน ปิดกี่โมง น่าจะปิดดึกอยู่ไหม
ไปเดินให้ครบ
เดี๋ยวจะกินเขาว่าน่าจะกินไอ้ข้าวหน้าปลาไหลร้านนั้นแน่นอนเลย ความคิดเขา มีอะไรอ่ะ เมนู มันคือข้าวอะไรอ่ะอันนี้ มันอ๋อไอ้นี่มันเป็นพิซซ่าไม่ใช่เหรอพิซซ่าญี่ปุ่น
อะไรวะ ก็นั่นแหละสิพิซซ่าญี่ปุ่น
พิซซ่าญี่ปุ่นน่าจะอร่อยมั้งคนเยอะเลย
นะไม่ได้
คน คนเขาต่อคิวกันเยอะมากเลยเนาะ
พิซซ่าญี่ปุ่น
พิซซ่าญี่ปุ่นเนี่ยนะ นี่อะไรนี่เนื้อ
อ๋อ
เมนซูชิเนื้อเหรอ
ข้าวอะไร
แล้วก็มีเนื้อย่าง
เนื้อย่างโคเบ
เออ
ต้องสั่งกลับด้วยไหม
8,000อ่ะ นี่ไงก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ไอราเมงที่แบบมีคนกินกันเยอะๆอะราเมงอันเนี้ย ราเมงอันเนี้ยมังกรอะไรก็ไม่รู้อะเออ
มังกรทอง
เห็นคนกินเยอะนะ
ลองดูนะ
เราควรจะลองไหม
มังกรทอง
ไม่เมื่อกี้ตรงนู้นก็มีนะว่างกว่านี้อีก แต่ร้านนี้เขาร้านดูใหญ่ไงแต่ถ้า
อ๋อนี่
สมมุติว่าถ้าพักแถวนี้มันก็คือจะหากินพวกนี้ได้เยอะอะเนาะ
ได้
ที่พักเรามันก็จะแบบเงียบๆแต่แถวนี้คือคนเมาก็เยอะ
เงียบมากเลย เยอะเด็กแม่งเดินเอียงไง
เดินเอียงเดินมาเดินใกล้เดินอะไรก็ไม่รู้
มันจะมาฉกกูไหมเนี่ย
<laughs>
นี่
สุกิยะ ข้าวหน้าเนื้อ
ยะเข้านะ
แถวนู้นเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะ
ไม่มีอะไรก็
วนกลับ นี่อะไรครับ นี่อาหารเหมือนอาหารจีน เงียบแล้วอะแถวเนี้ย ไม่มีคนเลย
แล้วร้านนี้อาหารจีนเหมือนกัน หมดละ กินอะไรย่าง
ส่วนมากก็มีย่างมีทอดเนอะ มีย่างมีทอดแล้วก็มีต้มราเมง แล้วก็ไออะไรนะโดนอะไรที่เรากินอะ กลมๆมันนั้นอะเนอะ
เขาเรียกคาริยากิคาริยากิ
เออโด เอออะไรวะทาโกยากิ
ทาโกยากิ
ทาโกยากิ
มีเที่ยว
หมด หมดแล้วมีแค่นี้เองซอยของกิน
เนี่ยกระเป๋า
ไป กระเป๋าแบบเด็กน้อยอ่ะ
เนี่ยนะ
จบ ค่ะ
มอเตอร์ไซค์จักรยาน
อุ้ย เนี่ย
มันก็เบรก
ดูจักรยานดิ พวก ขับกันเร็วแล้วก็ที่นี่เขาขับจักรยานกันบนฟุตบาทนะเดินก็แบบ แหม
แต่มันก็ระวังเรา
เผลอๆไม่ได้นะ
แต่มันก็ระวังเรา
ถ้าเราเผลอคือชน โอเค เราไปลองร้านนั้นกันเนาะ
ได้ ซอยต้องคอยดูมองซอย ไม่มี
นี่ เนื้อย่าง
หมูย่าง
หมูย่างเหรอ
หมูเสียบไม้เนี่ย
อ้าวเขาขายอุ้ยสตรอเบอรี
เมื่อ่กี้นี้เขาขายเป็นไม้เสียบนะ
สตรอเบอรี่เท่าไหร่อ่ะ
อยากกินไหม
1,000 เยน1,000 เยนก็อุ้ยน่ากิน
กล่อง 1,500
แต่เราจะไปนู่นแล้วนะพรุ่งนี้เราจะหอบไปเหรอ
แล้ว ไม่เธอซื้อไปเธอต้องกินเลย
นั่นน่ะดิ
หรืออยากกินก็ซื้อ
เอาก็ได้นะ
เราไปกินที่ห้อง
เอากล่องเล็กก็พอแล้ว
กล่องละพัน เนี่ยกล่องละพันลูกใหญ่ๆ
แต่มันก็ไม่ต่างกันนะแต่มันอันนี้มันมีเยอะกว่าไหม
เนี่ย1,000
อันนี้มันลูกใหญ่ไปไหมอ๋อของใหญ่ก็แล้วก็ได้
1,000นี่มันเท่าไหร่เอง200 กว่าบาททั้งกล่อง
เออก็เอาไง
เนื้อนี่กล่องเล็ก
เอาอันนี้แหละเนาะเลือกแล้วกันอันไหนดีอ่ะอันนี้ไหม อันนี้ไหม ฮะ
拿起来，拿起啊，这个
要这个还是这个？这个。
กล่องละนะ
อืม
โอเค这个多少โอเคอ่ะเลือก
ก็ใช่ไง
这个。
เอาอันไหน
เอาอันนี้
อันนี้มันสุกไปเปล่า ไม่นะ
ขอดูหน่อย ดูหน่อยเขาบอกอะไรสองอะไร
ไม่จะซื้อ2 แพ็คหรือแพ็คหนึ่ง
อ๋อ
กินแพ็คหนึ่งสุกไปเปล่า
อันหนึ่ง อันดีแล้ว
โอเค
สุกๆอ่ะจะดีจะได้หวานหวานคนขายเป็นคนจีนใช่ปะ
เอาไปไว้นู่น
ไปไหน
ยังไม่จ่ายตังค์เขา
เอ้า ตังก็ไม่จะเอ้ยองุ่น องุ่นเขาบอกว่า องุ่นอร่อย เฮ้ย เอ้ยทำไมร้านนี้มันมีแบบของแปลกๆดูดิมีปูขายแบบนี้เลยอ่ะ
นี่ไง
เออ
จะกินไหม
ร้านนี้เขาขายอะไรของเขาวะ ร้านของคนจีน
1080 ใช่ไหม
ขายอะไรของเขาเนี่ยอ๋อมันก็เหมือนแบบ เนี่ยมีไข่ไก่ขายด้วยเหรอ เหมือนร้านแบบ ขายกับข้าวอะไรอย่างงี้เหรอ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็เข้าโรงแรมเก็บของแพ็คของ แล้วก็พรุ่งนี้เดินทางต่อไปซัปโปโรกันเนาะ ไปเจอหิมะแล้วเราจะสู้ความหนาวได้หรือเปล่าไม่รู้ลองติดตามชมดูแล้วกัน
มันรู้สึกว่าสุกมันจะต้องแห้ง
สั่งเมนูในแท็บเล็ตนะคะแล้วก็เมนูแบบมีเยอะมาก
อืม
มีให้เลือกแบบเยอะมาก เนี่ย
อืม
ดู
อ่ะเคยอ่ะเดี๋ยวกลับไปรีบถ่ายรูปแล้ว
มีแบบว่าอาหารญี่ปุ่นทุกอย่างเลย
ให้พวกแม่งดูเลย
แบบทุกแบบเยอะจริงๆแล้วก็มันเลือกไปข้างๆได้ด้วย
อืม อืมใช่
เนี่ย เอาอันนี้มีแต่ผัก ดู
อืม แล้วก็เดี๋ยว ไปประชูก็คุยเลย8,500
นี่เราสั่งข้าวหน้าปลาไหลไป
อืม 8,500ดูแบบไม่
จริงๆแบบปลาไหลย่างอย่างเงี้ยเป็นชิ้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 นก็น่ากินแต่ว่าเราสั่งเป็นข้าว
แรงเกิน เพราะว่าไปเพราะเปเปอร์คู่หนึ่งก็มัน 3,500 3,500 4,500แล้วค่ารถเออ
แหม
ต้องคุยกับเฮียมิ่ง อืม แล้วคือถ้าได้พี่มิ่งก็เตรียมตังค์จ่ายไม่เตยแล้วกันพรุ่งนี้ให้มาถัวค่าผ้าลงหน่อย
เอาละ ได้เวลาแล้ว มันเดือดมันเดือดมันเดือด ปูกำลังเดือดเดือด โอ้ยถ้าอร่อยนะจะสั่งอีกสั่งแม่งกินเยอะๆเลย เบียร์ พี่ลินเอาหน้าแกเต็มๆ <laughs> เดี๋ยวไปเบอร์ เราต้องแบบว่าคนๆ เราก็ไม่รู้นะ <laughs> อยู่ดี
Big set
เขาก็เอาไม้มาคนให้เรา
ใจจะช่วย
Thank you นี่มีอันนี้ครับซาซิมิ
ใส่จานมา
เสร็จแล้วเหรออ๋อโอเค
เสร็จแล้ว
เย้
ให้
อ๋อถึงว่าดิเขาเอาจานมา
อ๋อจาน
My friend
ใส่อะไรมาใส่ปู
อ๋อจานมันคือ
My friend
เมื่อเราสั่งมาแบบว่าเต็ม
กินกันมั้งกินกันแล้วมั้งเตย
เฮ้ย
โต๊ะ
ของ
ดู
ของเองเนี่ยถ้วยเล็กมีแค่สองชิ้น
อันนี้คือเต็มโต๊ะจริงๆนะ
เต็มโต๊ะแล้วอย่างอื่นลงไม่มีที่ลงแล้ว
<laughs> โต๊ะคือ ไม่สามารถจะสั่งอะไรได้อีกแล้ว
ขอลองกล้องพี่โย่งอีกทีหนึ่งจริง
<laughs> นี่ปลาไหลจำๆโอ๊ยไม่ไหวแล้วขอกินก่อน
ไฟหลักเราหรือเปล่า
ชิมแล้วปูนี้แบบเด็ดมากอร่อยมากอร่อยมาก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 
ๆอยากถ่ายคลิปตอนตัวเองนั่งกินไอ้ไพวันนี่มากเลยอะตั้ง
มากมากจริงๆแล้วก็แบบว่า ถ่ายให้ดู อันนี้ก็ดี แต่น้ำซุปนี่ไม่รู้ยังไงยังไม่
มาเดี๋ยวถ่ายให้มา
ไม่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 กินเลยกินเลยกินเลย
ได้ชิม
ต้องอีกสัก10กระดอง
10กระดองเลยนะ <laughs> มันอร่อยจริงมันอร่อยจริง500กว่า
กระดองเท่าไหร่เนี่ย
520 วอน
500 กว่าเยน
100 กว่าบาทเหรอ
เยน520 เยน
500กว่าเยนอันเนี้ย
แกเราสั่งกลับไปกินที่ห้องกันไหม
โอ้แต่ว่ามันมากเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยว
โอ้ดีนะที่มากินร้านเนี้ย
พี่ยงกินไหมมันปู
อะไรนะ
มันปูอ่ะกินไหม
นิดนิดหน่อยหน่อย
เป็นไงจ๊ะข้าวหน้าปลาไหลเธออร่อยไหม
ข้าวอร่อยมากเลย
ข้าวอร่อย <laughs> แล้วปลาไหลนะ <laughs> ปลาไหลไม่อร่อยเหรอ
ข้าวนิ่มมาก
รีบกินเลยรีบ
<laughs> หิวหิวไม่มีใครพูดใครจาแล้ว กินอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย ไปแล้วค่ะไปกินก่อน นี่นี่ซุปซุปซุปของเด็ดของเด็ด